หมึกแช่น้ำมันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อดีครับ เนื้อเปื่อยยายตึงครับ มีต้มปอด ต้มเครื่องใน รส โอเค แค่นี้ครับ ลูกโดดครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก นี่ พะแนงใส่ใบกะเพราครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม พะแนงหมึกแห้งสูตรผมเองครับ ใส่เนื้อเปื่อยน้ำผสมลงไปอีก นี่ครับ ลองเบิ่งหมึกแห้งนั้นสิเป็นรสชาติแบบใดครับ มีลูกโดดพร้อม เอาคำใหญ่ๆเลย สะใจครับหมึกแห้งสองโตด้วยนี่ หมึกกระต้อย แซ่บมาก ปรุงความเข้ากันครับ มันออกเหนียวๆนิดนึง แล้วก็สุดยอด เอาใบมะกรูดใบกะเพรา เนื้อเปื่อยจะถึง แซ่บเลยครับเนื้อเปื่อย ข้าวพอดีเป๊ะ ใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแค่นี้ก็แซ่บแล้วครับ พอมีความหวานจากกะทิ นัวจากน้ำกะทิแล้ว ใส่ใบกะเพราลงใบหอมใบมะกรูด มาแกงโป๊ะในปากแซ่บมาก แล้วมะเขือมาแกง เพียวๆเลย มะหืนครับ เขากับพริกแกง สุดยอดมาก อืม ทั้งหมึกแข็งทั้งมะเขือบักแข้งใบกะเพราเยอะๆ มากครับผม กับไข่ดาวไข่เป็ด แบบกรอบ กรอบกรอบ เข้ากันอยู่แล้วครับ พะแนงแบบคลุกคลิก แซ่บครับ หมึกมาหนึ่งตัว สุดยอดครับพะแนงปลาหมึกแห้งลองเบิ่งครับผม เติมของหมึก แซ่บมาก สุดยอดเมนู เขาหมึกแห้งได้เสย สุดยอดครับผม ลูกโดดน้ำตาใจ แซ่บมากครับแบบกูน้ำหอม เข้มข้น ลูกโดด มันก็ต่อยเนี่ยแซ่บอยู่ครับผมกลม ก็จะเห็นว่าแซ่บมากนะนี่ ลูกโดดเผ็ดๆด้วย